ชุมชนบ้านอ่าวอุดมจังหวัดชลบุรีนะครับพยายามจัดการเก็บขยะในชุมชนที่มาจากหลายสาเหตุ ซึ่งเยาวชนบ้านอ่าวอุดมไม่ปล่อยให้หน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ฝ่ายเดียวนะครับ พวกเขาก็มีส่วนสำคัญที่จะกำจัดขยะในชุมชนอย่างเข้มแข็งติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองเยาวชนจิตอาสาบ้านอ่าวอุดมจังหวัดชลบุรีครับ
การคว่ำถังขยะในเวลากลางวันเป็นหนึ่งในความพยายามจัดการกับปัญหาขยะของชาวชุมชนบ้านอ่าวอุดมจังหวัดชลบุรี เพื่อป้องกันลิงจากเขาภูใบ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากชุมชนมารื้อค้นขยะเพื่อหาอาหารจนสกปรกและส่งกลิ่นเหม็น เช่นเดียวกับที่ชายหาดอ่าวอุดมก็มีขยะที่ถูกทิ้งและถูกคลื่นพัดมาจำนวนมาก
ก็คือเอาใส่กระมังไว้นะ แล้วเดี๋ยวพอตกเวลาประมาณสักทุ่มนึง ป้าก็จะเอามาทิ้งถัง
ก็ขยะแห้งก็ใส่ไอ้นี่ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพวกข้าวพวกเศษอาหารก็ใส่ถุงอีกทีนึงแล้วก็เอามาทิ้ง
ชุมชนบ้านอ่าวอุดมพยายามหาทางแก้ไขปัญหาขยะอย่างจริงจัง โดยเสนอมาตรการที่ทุกคนควรปฏิบัติร่วมกัน คือกำหนดเวลาทิ้งขยะหลัง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน และคว่ำถังขยะในเวลากลางวัน แต่ก็ยังไม่เห็นผลนัก เพราะยังมีการทิ้งขยะไม่ตรงเวลา และไม่คว่ำถังขยะ ลิงจึงมารื้อขยะได้ พวกเราเยาวชนในชุมชนบ้านอ่าวอุดม ได้รวมตัวกันขอมีส่วนร่วมจัดการปัญหาขยะ โดยสำรวจที่มาของขยะในชุมชน และบริเวณชายหาด
จากการที่เราได้ออกไปสำรวจเกี่ยวกับปัญหาขยะในชุมชน ก็พบว่า ขยะเนี่ยมาจากท่าเรือพาณิชย์ต่างๆ ที่อยู่ในชุมชนบ้านอ่าวอุดมของเรา แล้วก็เกิดจากคนที่ทิ้งกันเอง และก็เกิดจากลิงหรือคุ้ยถังขยะอีกด้วย ชุมชนบ้านอ่าวอุดมของเรามีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้น คนในชุมชนก็จะมีทั้งคนดั้งเดิม และก็คนที่เข้ามาอาศัยอยู่ใหม่ เมื่อคนเพิ่มมากขึ้นปัญหาขยะก็เพิ่มตามขึ้นมาด้วย
สิ่งที่พวกเราเห็นคือเมื่อขยะมาจากหลายที่ และปัญหาขยะจะแก้ไขเพียงคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ได้ ต้องลงมือช่วยกันทุกคน พวกเราจึงขอมีส่วนในการดูแล ด้วยการเก็บขยะที่ชายหาดในวันอาทิตย์ทุก2 สัปดาห์ พร้อมกับรณรงค์ให้ทุกคนมาช่วยกันเก็บขยะ คัดแยกขยะก่อนทิ้ง เด็กๆที่บ้านอ่าวอุดมยังคงเต็มใจที่จะร่วมดูแลชายหาดและสิ่งแวดล้อมในชุมชนต่อไปแม้การเก็บขยะจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ แต่อย่างน้อยทำให้พวกเรารู้ว่าการแก้ปัญหาขยะทำได้ทุกวันและทำได้ทุกคน หากทุกคนช่วยกันทำอย่างจริงจัง พวกเราเชื่อว่าชายหาดอ่าวอุดมจะกลับมาสวยงามไม่สกปรกเช่นทุกวันนี้ เยาวชนจิตอาสาบ้านอ่าวอุดม ชลบุรี รายงาน